ฮ่า ว่าแต่เธอเป็นน้องสาวซีไม่ใช่เหรอแอล ซีเป็นแฟนกับเน็ตนี่ ทำไมไม่ให้ไอ้เน็ตมันฝากให้ล่ะ
จริงด้วยจริงด้วย ขนาดเธอเป็นน้องสาวพี่ซียังต้องมาสมัครเองเลยเหรอ คือยังไงดีอ่ะ อ้าว พี่โอ๊ตจะไปไหนอ่ะ
อ๋อ จะไปขอเบอร์น้องคนนั้นน่ะ
เอาอีกแล้วนะพี่ เมื่อวานก็ให้ไปขอคนนึงแล้วไง ไม่ทันไรจีบคนใหม่อีกแล้วเหรอ
โธ่ เอามาคุยเล่น ๆ น่า อย่าคิดมาก ไปก่อนล่ะ โชคดีนะน้องพี่
ว่าไง
เธอขึ้นมาชั้นบนหน่อย ฉันมีของจะให้อะ
นายจะแกล้งฉันหรือเปล่า ฉันไม่มีอารมณ์นะตอนเนี้ย
ขึ้นมาเถอะน่า
อืม
เป็นไง ห้องพักวงฉันเท่ใช่มั้ยล่ะ
อืม นายมีอะไรอ่ะ
อ่ะ เอานี่ไปใส่
หืม อะไรหรอ
ชุดน่ะ ชุดที่ฉันเลือกให้มันก็สวยดี แต่มันก็โป๊ไปจริงแหละ เธอเอาชุดนี้ไปเปลี่ยนป่ะ
อืม งั้นฉันไปนะ
เออเป็นไรเนี่ย
เปล่า ฉันไปนะ เพื่อนฉันรออยู่อ่ะ
โอเค โอเค
ต่อไปขอเชิญหมายเลข72ที่ห้องออดิชั่นค่ะ แอล เขาเรียกหมายเลขเธอแล้วว่า เข้าไปดิ ฉันอยากกลับบ้านอะ ฉันไม่อยากออดิชั่นแล้ว ไปเดี๋ยวนี้แอล ฉันไม่ยอมให้แกกลับบ้านเด็ดขาด หมายเลข72อยู่ไหมคะ ถ้าไม่อยู่เราจะเชิญท่านต่อไปแล้วนะคะ อยู่ค่ะ เอาล่ะค่ะ เรามีเวลาให้คุณ2นาทีในการแสดงบทนี้ คุณเป็นผู้หญิงที่ถูกแฟนบอกเลิก และคุณต้องร้องไห้ให้ได้ภายใน2นาที ไม่งั้นคุณจะไม่ผ่านค่ะ ฉันไม่ต้องพูดอะไรใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ คุณแค่ร้องไห้แล้วลงไปทรุดกับพื้นเท่า บ้างอะแอล ก็ ตื่นเต้นดีอะ จริงเหรอ แล้วต้องทำอะไรบ้างอะ ไม่ต้องทำอะไรหรอก ร้องไห้อย่างเดียวเลย ว่า ฉันร้องไห้ไม่เก่งเลยอะ ทำไงดีเนี่ย แกร้องไห้ได้ปะ โห แกเนี่ยเก่งเป็นบ้าเลย ออกมายังอินไม่หาย ฉันต้องทำไม่ได้แน่ๆ <laughs> ไม่หรอกอิง แกทำได้อยู่แล้วแหละ เชื่อฉันสิ
อิงเข้าไปยังอะ
เออ คือ เข้าไปแล้วค่ะ
แล้วเราล่ะเป็นไงบ้างอะแอล สีหน้าไม่ค่อยดีเลยทำได้ไหม
ก็ไม่รู้สิคะ อย่างแอลคงไม่ได้หรอก
ไม่แน่หรอกน่า วันนี้เธอก็ออกจะน่ารัก ตอนแรกพี่เกือบจำไม่ได้แน่
น่ารักยังไงก็คงสู้มินนี่หรือพลอยไม่ได้หรอกค่ะ แล้วพี่เจล่ะคะ ได้เบอร์สาวมากี่คนแล้ว
วันนี้ก็หกคนแล้วล่ะ ทำไงได้สาวๆที่มาออดิชั่นน่ารักใจละลายทุกคนเลย พี่ล่ะอิจฉาไอ้พวกวงนี้จริงๆ
หรอคะ อืม อิงทำไม่ได้อะพี่โอ๊ตอิงทำไม่ได้อะ อ้าว ทำไมล่ะอิง นี่ไง เธอก็ร้องไห้ได้นี่นา ก็ฉันเพิ่งมาร้องไห้ตอนที่รู้ว่าตัวเองไม่ได้เนี่ยแหละแอล ตอนออดิชั่นฉันร้องไห้ได้ที่ไหนล่ะ <laughs> เอาเหรอ น้องคะน้องคะ
ฮะ มีอะไรเหรอพี่
พี่อยู่ฝ่ายคัดเลือกตัวแสดงของ B Music น้องสนใจจะมาเล่น MV ของวง Midnight ไหมคะ
ฮะ ผมเนี่ยนะ เล่นบทอะไรอ่ะ
ให้เล่นบทแฟนเก่านางเอกนะคะ เด่นนะคะ พอๆกับพระเอกเลย สนใจไหม
แล้วผมต้องออดิชั่นไหมเนี่ย
ไม่ต้องหรอกค่ะ เพราะนักแสดงคนเก่าเขาถอนตัวออกไปกะทันหัน เราจะเปิดกล้องวันมะรืนนี้แล้ว ออดิชั่นใหม่คงไม่ทัน น้องมาเล่นให้พี่หน่อยนะ
เฮ้อ ผมไม่เอาด้วยหรอก เล่นมิวสิคของไอ้วงสับปะรังเคเนี่ยนะ ล้านนึงก็ไม่เอา
พี่โอ๊ตพูดแบบนี้ได้ไง รับเถอะนะ นะ อิงอยากเจอวงนี้อีกอ่ะ ไม่ได้เล่นก็ขอให้ได้ใกล้ชิดก็ยังดีนะ นะ
อะไรวะเนี่ย ยัยคนนี้ขี้แงชะมัดเลย เอาก็เอาวะ เล่นเพื่อน้องนะเนี่ย ไม่ได้อยากจะเล่นเพราะไอ้วงขายหน้าตานี่หรอก
แก พี่ชายฉันกำลังจะเล่น MV ของวงนี้ ฉันดีใจจังเลยอ่ะ ฉันจะตามพี่โอ๊ตไปกองถ่ายด้วยทุกวันเลย <laughs> ดีใจด้วยนะ งั้นตามพี่มาทางนี้เลยค่ะ ตอนนี้เราได้ทำการออดิชั่นครบทั้ง 150 คนแล้วนะคะ การรวมคะแนนก็เสร็จสิ้นลงแล้ว คณะกรรมการทุกคนให้คะแนนได้คนละ 10 คะแนน โดยผู้ที่ได้รับเลือกได้คะแนนดังนี้ 9 คะแนนจากบู มือกีตาร์ 9 คะแนนจากม่อน มือกลอง 10 คะแนนจากเอฟ มือเบส 10 คะแนนจากไนท์ นักร้องนำ 10 คะแนนจากคุณรีแฮนน่า ผู้จัดการวง 8 คะแนนจากคุณจอห์น เอเจนซี่ รวมทั้งหมด 56 คะแนน เต็ม 60 ได้แก่ คุณแอล โรซาลีน คาวาเรน ผู้โชคดีคนนั้นก็คือฉันเอง แอล หรือ โรซาลีน คาวาเรน ฉันเองที่ได้เล่น MV ตัวนี้ มันเป็นชื่อฉันแล้วจริงๆ